งบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารนะครับ จากกิจการ ไปหาธนาคาร เราจะตั้งหลักที่กิจการนะครับ ดังนั้นเครื่องหมายบวกหรือหักในฝั่งกิจการนั้นจะยังเหมือนเดิม จะไม่เปลี่ยนแปลง ในขณะที่ธนาคารนั้นเราจะเปลี่ยนแปลงนะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวงบกันก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นเราก็เขียนหัวงบชื่อบริษัทนะครับ บริษัทจำหลัด ซี พี เอ จำกัด บรรทัดที่สองก็คือ งบพิสูจน์ยอด เงินฝาก ธนาคาร บรรทัดที่สามก็คือวันที่เราจัดทำนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้า เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วนะครับหัวงบ ต่อไปเราก็เริ่มนำยอดเงินฝากที่กิจการบันทึกนะครับ มาเริ่มเขียนเลยนะครับ เพราะว่าเราบอกว่าจากกิจการไปหาธนาคารดังนั้นจะต้องทำกิจการก่อนนะครับ บรรทัดต่อไปผมก็เขียนว่ากิจการ คำว่ากิจการก็คือยอดเงินฝากที่กิจการบันทึกนะครับ แล้วเราก็ไปดูในโจทย์นะครับว่ายอดเงินฝากที่กิจการบันทึกนั้นเท่ากับ เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ นะครับต่อไปนะครับเราก็เขียนเครื่องหมายบวกหักนะครับ โดยขึ้นด้วยเครื่องหมายบวกก่อนนะครับ บวก แล้วก็หักนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราจะอ้างอิงจากงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารตามวิธีที่ถูกต้องกันนะครับ เราก็มาดูงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารตามวิธีที่ถูกต้องกัน นี่นะครับคืองบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารตามวิธีที่ถูกต้อง ตัวบนนะครับก็คือกิจการปรับปรุงนะครับ ทั้งหมดนะครับ นี่ก็คือในส่วนของกิจการนะครับ ช่วงบน ส่วนช่วงล่างก็คือธนาคารปรับปรุงนะครับ ข้างล่างนี้คือส่วนรายละเอียดที่ธนาคารเขาปรับปรุงกัน นี่เป็นงบพิสูจน์ยอดเงินฝากตามวิธีที่ถูกต้องนะครับ เราบอกว่าในฝั่งกิจการนั้นจะใช้เครื่องหมายเดิม เรามาดูกันนะครับเป็นยังไง เราก็ไปดูที่ฝั่งกิจการ ตัวแรกนะครับ บวกตั๋วเงินรับนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ เมื่อมันบวกเราก็บวกตามนะครับ ฝั่งกิจการยังใช้เครื่องหมายเดิมนะครับ บวกตั๋วเงินรับนะครับ หนึ่งหมื่น ต่อไปนะครับ บวกดอกเบี้ยรับสองร้อย เราก็บวกตาม หักค่าธรรมเนียม สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ เมื่อหักเราก็หัก หักใส่วงเล็บนะครับ หัก เช็คคืนเลขที่หนึ่งเก้าแปดหกนะครับ สามหมื่นห้าพัน เมื่อเขาหักเราก็หักนะครับ เช็คคืนนะครับ สามหมื่นห้าพัน ต่อไปนะครับ บันทึกบัญชีผิดนะครับ สองหมื่นเจ็ดร้อย บันทึกบัญชีผิดนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ดร้อย เนี่ย มันเป็นตัวหักนะครับ หัวข้อหักอยู่ ดังนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายหักเหมือนเดิมนะครับ บันทึกบัญชีผิด สองหมื่นเจ็ดร้อย ในส่วนของกิจการนะครับ เราได้นำมาใส่ครบแล้วนะครับ ต่อไปเรามาทำในฝั่งของธนาคารบ้างนะครับ ธนาคารนั้นเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ จากบวกเป็นหัก จากหักเป็นบวกนะครับ ตัวแรกนะครับ เงินฝากระหว่างทางเคยบวกนะครับ ด้วยยอดเงิน สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ เราก็หักนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ต่อไปนะครับ บันทึกบัญชีผิด บวกนะครับ ด้วยยอด สามพันเจ็ดสิบสอง นะครับ เมื่อเคยบวกเราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นหักนะครับ บันทึกบัญชีผิด ต่อไป เช็คหักผิดบัญชีนะครับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ อยู่ในหัวข้อบวกนะครับ เมื่ออยู่ในหัวข้อบวกเราก็เปลี่ยนเป็นหักนะครับ เช็คหักผิดบัญชี สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ต่อไปนะครับ หักเช็คบวกผิดบัญชีนะครับ เมื่อเขาหักเราก็บวกนะครับ เปลี่ยนเป็นบวกเช็ค บวกผิดบัญชีนะครับ แปดหมื่น เปลี่ยนแค่เครื่องหมายนะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ หักเช็คค้างจ่าย เช็คค้างจ่ายนั้นมีสามใบนะครับ เมื่อมันหักเราก็เปลี่ยนเป็นบวกนะครับ เช็คค้างจ่าย ใบที่หนึ่งนะครับ เลขที่ หนึ่งเจ็ดแปดหก ยอดเงินนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ยอดเงิน สองพันสามร้อยห้าสิบ และ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ ยอดเงิน สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เรารวมยอดกันนะครับ สามใบออกยอดมานะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบหก นะครับ เรานำมาครบหมดแล้วนะครับ คราวนี้เราก็สรุปยอดกัน เริ่มต้นตั้งแต่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบหก ลบ สี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ลบ สามหมื่นห้าพัน ลบ สองหมื่นเจ็ดร้อย ลบ สี่พันเจ็ดร้อย ลบ สามพันเจ็ดสิบสอง ลบ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราก็รวมยอดกัน จะได้เป็นตัวเลขนะครับเท่ากับ หนึ่งแสน เจ็ดพัน เก้าร้อยห้าสิบแปด จุดห้าศูนย์ ตัวเลขนี้ก็คือยอดเงินฝากที่ ธนาคารบันทึกนั่นเองนะครับเราเขียนว่า ธนาคารบันทึก เวลาเราทำนะครับเราจะเช็คว่าเราทำถูกหรือเปล่านะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ ตอนแรกเราตั้งต้นที่กิจการ นะครับพอเราบวกหักบวกหักลงมาจนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับ มันจะต้องเท่ากับยอดเงินฝากที่ธนาคารบันทึกพอดีนะครับถึงจะเป็นอันรู้กันว่าเราเนี่ยทำถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราทำมาไม่ตรงกับยอดเงินฝากธนาคารก็แปลว่าเราทำผิดนะครับเพราะว่าในหัวข้อนี้เราบอกว่าเราทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารจากกิจการไปหาธนาคารนะครับ